ความแข็งแรงของฉันหลังจากพายุรักเบ่งบานสุดๆคลั่งรักหนักมากแบงค์พชร อวดช็อตสวีทโบว์เบญจวรรณริมทะเล บอกเลยว่าหวานไม่แผ่วหลังจากออกมาเปิดความสัมพันธ์ชัดเจนว่ากำลังคบหากันอยู่สำหรับคู่ของนักแสดงสาวสวยโบว์เบญจวรรณและหนุ่มแบงค์พชร ล่าสุดขยันเสิร์ฟความหวานมาฝากแฟนๆ โดยเฉพาะหนุ่มแบงค์พชร ได้ออกมาเผยภาพสุดสวีทโบว์เบญจวรรณริมทะเล พร้อมกับลงแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งกดแปลได้ประมาณว่า ความแข็งแรงของฉันหลังจากพายุ พร้อมกับมาในเพลงยิ้มง่าย เหมือนก่อนหน้านี้ที่สาวโบว์เบญจวรรณเสิร์ฟมากันเลยทีเดียว ขณะเดียวกันด้านโบว์เบญจวรรณก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวส่งอีโมจิหัวใจ เรียกว่าโพสต์ดังกล่าวท่ามกลางคนบันเทิงแฟนคลับต่างแซวเนืองแน่น ซึ่งธันวาสุริยจักรโผล่แซวบอกเบาหน่อยครับเฮีย ด้านแฟนๆ ยิ้มตามความน่ารักและส่งหัวใจกันรัวๆเลยทีเดียวสำหรับความน่ารักของคู่นี้ หลังจากแบงค์พชรออกมาอวดช็อตสวีทโบว์เบญจวรรณริมทะเล พร้อมแคปชั่นบอก ความแข็งแรงของฉันหลังจากพายุ